สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วนะคะ กับแม่น้องเก้า Channel นะคะ โอเคค่ะ โอเค เป็นไงเสียงดัง โอเค เห็นเขาเป็นคนดี นะ วันนี้กินลาบปลาดุกค่ะ ซื้อเขาเจ้ามา 20 บาทได้นี่ นี่ หลายเด้อค่ะ 20 บาท แซ่บโพด อันนี้ผักหาเอง เขามีผักให้ หาเอง นะคะ
ดูสิ สีสวยมากเลย
คุยเลย
แม่จ๋า แม่ จ้าลูก มีบะหมี่เหรอ ไม่หรอกนิกกี้ อ๋อ เหรอครับ ไม่นะนิกกี้ ขอผมดูมือหน่อย โอเค ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวเรา
พี่น้อง เดี๋ยวเอาผักมาเพิ่มค่ะ เบิ่ง ลืมคิดพ้อมีผักอยู่ โอ้ยเนาะ มีมะเขือพวงค่ะ บักแข้งค่ะ บักแข้งลวก มะระค่ะ มะระขี้นก
นี่ของพี่นะ
แล้วก็มะเขือเปราะเนาะ โอ้ยเนาะ กระเทียมพริกค่ะ มา ผักมาสวนเลยจ้ะ ลืมว่าเจ้าของมีผักอยู่นะคะพี่น้อง โอ้ย นี่ มันก็เผ็ดเพิ่มค่ะ มา มา แซ่บแต่แท้แล้วบัดนี้ ผักหลายปานนี้ กระเทียมค่ะ กระเทียม
ชอบไหม ชอบ อร่อย ไม่ ไม่ ไม่
เนี่ย
อร่อย กินเรียบร้อย
กระเทียมต่อ
บายบาย ฝันดีนะ บายบาย พักผ่อนเรียบร้อย แม่ครับ ผมทำเสร็จแล้ว ลูกเป็นพี่ชายที่ดีที่สุดเลย โอ้ ลูกรัก ครับ คุณจะเรียกใครเมื่อมีหุ่นยนต์และทีเร็กซ์เข้ามาระรานอาหารเช้า ขอเล่นอะไรนิกกี้ ซูเปอร์ฮีโร่เวลาและนิกกี้ เซอร์ไพรส์ของซูรูมีเซอร์ไพรส์ 20 อย่างอยู่ข้างในที่รอช่วยคุณอยู่ แปลงร่างเป็นฮีโร่แล้วเริ่มขุดหาแผนที่เพื่อเริ่มภารกิจได้เลย ได้เวลาสำหรับซูเปอร์ฮีโร่แล้ว ผจญภัยไปพร้อมกับเซอร์ไพรส์ซูเปอร์ฮีโร่ของวลาและนิกกี้แต่ละชิ้นขายแยกจากซูรู คาบอม
ต้องบริการเพิ่นค่ะ โอเค
ด้วยเสียงเพื่อผู้พิการทางสายตา
กินข้าวลูก คำใหญ่ๆค่ะ
นี่คือผู้พิการ
อืม
เอาเลยครับ นี่ไม่ใช่ผู้พิการ นี่คือผู้พลิกการขาดหายให้เป็นพลังใหม่ พี่โอ๊ตมองไม่เห็นเล่นกลองซะ และนี่คือกาแฟลาเต้อาร์ตฝีมือพี่เต่งบาริสต้าสัมผัสพิเศษ
ที่จริงแล้วก็ไม่ได้พิเศษอะไรหรอกครับ แค่ผมฝึกชงกาแฟโดยใช้ประสาทสัมผัสทั้งหมดนะครับ ก็ฝึกเหมือนคนทั่วไปแหละเราแค่มองไม่เห็นแค่นั้นเอง
ไปต่อที่ร้านนี้ผัดไทยไร้เสียง เราชะโงกมาในครัวเราจะพบ
ถึงเวลาขึ้นเครื่องแล้วครับ
มาแข้งค่ะ
สวัสดีครับ เราอยากได้ตั๋วขึ้นเครื่องครับ ขอบคุณครับ ของฉันด้วยค่ะ โอ้ ขอบคุณค่ะ ด้วยความยินดีครับ สวัสดี เร็วเข้า เจ๋ง
มากิน
ยินดีต้อนรับขึ้นเครื่องครับ
มาแข้งมากินลวกค่ะ
รัดเข็มขัดด้วยครับ
คือกิน
โอเค
แบบดิบๆบ่ค่อยเป็น แบบไม่ค่อยมักปานใดแต่ลวกมันแซ่บกว่า
ครับมีแล้วครับ สวัสดี
กระเทียม
นี่ขับเร็วสิ
ขอโทษนะ กระเด็น
เรื่องอาหารแน่ครับ มีคุกกี้กับน้ำผลไม้ ผมขอคุกกี้ครับ ขอบคุณครับ ฉันอยากได้น้ำผลไม้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ด้วยความยินดีครับ ขอให้อร่อยนะครับ ไม่เห็นมีอะไรเลย ฮะ น้ำผลไม้ไปไหน ขอโทษนะคะ ขอบคุณค่ะ
มากินนก ทำยังไงคะ มากินนก เวลากินนกเนี่ย ต้องลวกพร้อม ไม่ลวกเนี่ยกินได้บ่กินได้ค่ะ กินได้บ่ล่ะ มันขม คนกินได้นี่เก่งค่ะนี่ก็พยายามฝึกกินอยู่ค่ะ พยายามฝึกกินอยู่ค่ะ หวานเป็นลมขมเป็นยาเนาะ ใครกินขมได้ก็เก่ง นี่ของบักแข้งเนาะหรือมะเขือพวงเนาะ มันมีอันนึงเนาะ ฮ้องว่าหยัง มักแว้งบ่ มักแว้งนี่ หน่วยมันคล้ายๆกันเลยเด้อค่ะ แต่มักแว้งนี่แบบขมแบบขมหื้นแบบขม เลยเด้ คือแบบถ้าผู้ใดกินขมได้เนี่ย กินมักแว้งได้สบายค่ะ ขมคักมักแว้ง สุดๆค่ะ ของแท้เลย <coughs> คุยค่ะ เยี่ยม
ต้องการความช่วยเหลือ ช่วยเราด้วย
แบบ20 บาทนะ ไม่ตัวนี่ ซื้อแถวบ้าน ถูกหลาย ยังว่าอยู่ เรากำไรมาจากไหน ปลาดุกอะ เนื้อเน้นๆนะคะ คือเนื้อ ว่าปลาดุกแห้ง ก็แบบเยอะมากอ่ะ นี่ เลี้ยงลูกนำค่ะพี่น้อง ต้องบริการเพิ่น ถ้าบ่ให้เบิ่งอันทีวีก็บ่ได้กินดอกข้าว ชวนเล่นเมิดมื้อค่ะ
고맙습니다.
เพิ่นกำลังมักเล่น 3 ขวบ สาวเก้า น้องเก้า ลูกสาว พี่ค่ะ น้ำหยด เห็นบ่
어서 오세요.
นอน กินข้าวกับผัก บ่ได้กินลาบปลาดุกเลย กินข้าวกับผัก
안녕하세요. 지금은 전화를 받을 수 없습니다. 성함을 알려주시면